ค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาไหว้พระทำบุญเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาทำบุญเนาะค่ะ อยู่วัดป่าเขาล้อม บารมีท่านปู่เวสสุวรรณ บารมีแม่นางไม้แม่นางตะเคียน องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นประทานโชคลาภให้สองงวดติดเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบขอไว้เก้างวดติด ขอเพิ่นไว้เก้างวดติด งวดนี้จะเป็นงวดที่สามเนาะค่ะ เมื่อกี้ก็ไปจุดแนวทางโชคลาภมาเนาะค่ะ ตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะก็งามอ่ะพี่น้อง ก็มั่นใจว่ามาอีกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าขอไว้ตั้งเก้างวด ขอให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่ร่วมปัจจัยมาในการทำบุญอาทิตย์ที่จะถึงเนาะค่ะ บ่ว่าจะทำบุญโลงศพหรือว่าใดๆก็ตามแต่ ตามวัดที่เฮามีบุญสัมพันธ์ ก็ขอให้มีโชคมีลาภค่ะ แนวทางรัฐบาลก็จะส่งให้ก่อนหมู่เนาะค่ะ อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับผู้ใดบ่ได้ร่วมทำบุญก็รอใกล้ๆมื้อหวยออกเนาะค่ะพี่น้อง รอใกล้ๆมื้อหวยออก เดี๋ยวจะส่งให้ บ่แม่นแม่นล่ะพี่น้อง ขออภัยเว้าผิดเว้าขาดเว้าผิดก็ได้ข่อย เดี๋ยวจะลงเป็นคลิปให้เนาะค่ะพี่น้อง มาหาเบิ่งดอกกระเจียวกัน มื้อนั้นซื้อปลาแดกไปยังบ่ทันได้กินอยู่ <laughs> บ่มีดอกกระเจียวบ่ บ่ ถืกตัวหนักพร้อม 87
ผมนึกว่าเจ้าสิบ่มาอีกแม่
มา ข้อยขอไว้เก้างวดติดพุ้น
นั่นล่ะ มาซื้อผสมข่อยเลย
เจ้าเว้ามื้อนั้นน่ะเด้
ที่แล้วก็ซื้อ แล้วก็ซื้อ ที่แล้วก็ซื้อ
ผสม มื้อนั้นเจ้าแต่งตัวคือทอมนี่ มื้อนี้เจ้าคือแม่
เอาเหรอ
บ่ มื้อนั้นเพิ่นใส่แขนยาวตัว
มันฮ้อนเนาะ มันก็มีบ้างแหละ
แสดงว่า
งวดนี้ล่ะ งวดนี้ล่ะ งวดต่อไปล่ะหลักล้านแท้
เครื่องล้านนี่ล่ะพี่
ล้านล้านนี่ล่ะ
โอ้ ซ่อนเขาเจ้าถืก เดี๋ยวเจ้าของซื้อตัวใดก็บ่ถืก ไปซื้อตาม
เมื่อนั้นเอาผสมไปแบบไหน ถุงจักบาทนั่นนี่
อันนี้เครื่องโล 60 จ้ะ
60 บาทครับ อันนี้ครับ อันนี้ 50 บาท
นี่เอาปลาตะเพียนไปกิน
เนี่ย พอดี
ถ้าเอาตัวนี้ไปพอดี
เนี่ย
ถ้าตัวนั้นสิเปรี้ยว อันนี้
อันนี้บ่เปรี้ยว อันนี้บ่เปรี้ยว
เอาตัวใหญ่นำบ่เฒ่า
อันนี้เปรี้ยว
เนี่ย เอาตัวใหญ่ไปจักสองตัวก็ได้ หรือขายจังใด
โลละ
ขายเป็นโล
เอาโลก็ได้
โลหนึ่ง
เอาถุงนั้นบ่ล่ะ
เอาตัวใหญ่ก็ได้
ตัวนี้บ่ เป็นตักขึ้น ตักขึ้น
อันนั้น 130
ปลาแดกซื้อไปมันบ่ทันกินมาอีกล่ะ
อันนี้ 132
บ่มีแบบเป็นโตขายบ่ บ่มีอันเป็นโตเนี่ยบ่ ปลาแดก
ไอ้หยังครับ ปลาร้าอันบ่
ปลาร้าเป็นโต
เป็นโต อันปลาร้าข้าวคั่วแม่นบ่
ปลาร้าข้าวคั่ว ปลานิลน่ะบ่ มีแต่ปลานี่
แต่ว่าชิ้นมันใหญ่อยู่ครับ
เจ้าสิเอาไปบองบ่ได้ตักให้ไหม
ข้อยสิไปอันนั้นตำแจ่วพุ่นนะ ตำแจ่วบอง
นี่ครับเนี่ย
เอาอะไร เอาตอนใหญ่ตอนน้อย
ตอนน้อยๆ อะไร
เอาจักโล
ตำแจ่ว
โลจักบาท
โล 60 ครับ
เอา 2 โล
ครับผม
เอาแต่ตอนเนาะ
สิไปตำปลาแดกบอง ถ้าไปซื้ออยู่ตลาดที่เขาบดก็บ่กล้าซื้อนะ จักบดงูเขียวใส่กิน
<laughs>
ทีนี้แล้ว
เออ บ่ คันเฮาเอาไปฟักเอง คือบ้านเฮาเนาะ ฟักเอาแม่นอยู่
อันนี้ฟักเองครับ มันปลอดภัย
ซื้อปลาแดกไปกินบ้านก่อนพี่น้อง เดี๋ยวประมาณหลังวันที่ 1 เนาะค่ะ ถืกเลขแล้วกลับมาใหม่
กลับมาใหม่อีกเลยครับเด้อ ไปดูอีกเด้อ
แล้วจะไปแก้บอก จะไปจับบอก เอาตอนใหญ่อีกบอก
อย่า บ่ต้องใหญ่แฮงก็ได้ เอาเป็นโตหั้นนะ ปลาเนี่ย ปลาเป็นโต เออ นั่นน่ะ กระดองกระแดงไป
ปลาร้าหอมๆ เลยครับ ปลาร้าเฮ็ดเองครับผม
แซ่บอยู่ ข้อยเอาไปไว้ในเฮือนกินกุ๊บเฮือนเลย
ขอบคุณหลายครับ เมื่อที่แล้วเจ๊เพิ่นก็ซื้อไป เพิ่นกลับมาซื้ออีก
ซื้อไปบ่ทันกินรอบนั้น สิเอาโตไปฝาก เห็นมันสีหอมๆ หั่นนะ
เอาไปทอดก็แซ่บได้เจ๊ ปลาตัวใหญ่ๆ อย่างนี้เอาไปทอดนะ
แต่บ่ต้องใหญ่แฮงก็ได้นะ ข้อยสิไปฝากปลาแดกบอง ถ้าอยู่ตลาดมันก็บ่กล้าซื้อที่เขา
ฟักไว้แล้วแม่นบ่
เออ ที่เขาปั่นละเอียดบดบดบดอะนะ คือได้ปลาดีไปแก้อวนมาแต่ทางใด
บ่ครับ ผมมีเรือลงครับ ผมแบบว่าเขาหาให้ เขาออกตาข่ายให้เขาอะนะ
เออ
ออกดางให้เขาบัดนี้ เขาก็เอาปลามาส่งเขา เขาค่าดางครั้งละ 500 500 ว่าสิลงไปเขื่อนพุ้นล่ะ แล้วก็เอามา ปลามาส่ง
ถ้าแถวบ้านข่อยแม่น้ำมูลเนาะ แก้อวนแก้นี่
อันนี้เป็นดางครับ
ข้างฝั่งตรงนี้ดีด้วย มันนอนมันเจาะ
เอาซ้อนให้แหน่เด้อ เอาใส่รถบ่ทันเมือฮอดเฮือน บ่ทันเมือฮอดเฮือนง่าย จักบาทเบิดนี่
อันนั้น 130 กับ 120 ตัวละ 250
เออ คิดให้เรานำเนาะเจ้า 200 เท่าใดก่อนนะ หลง
250 จ้ะ
สมองข่อยตอนนี้ตัวเลขมันแล่นชนกันอยู่
บ่น้ำผึ้งไปส่งกาแฟ
บ่น้ำผึ้งไปส่งกาแฟ
ยังอยู่ อยู่เฮือน ซื้อมาบ่ทันได้กินนะ ข่อยกินแต่กับอันนี้อะโวคาโด
โอ้ เออ แม่นอยู่ครับ มันแซ่บ มันเข้ากันคือหยังนี่ตัว
กีบงกีวีอะโวคาโดจั่งซี้กินน่ะ ครับ เออ มันเข้ากันน่ะ
ราดเนาะ แล้วก็โอ้
แม่น
แซ่บ แล้วก็กิน
กินสดๆ นี่ล่ะ แม่ค้าตักได้มากแฮงปานใด สิไปซื้อกระปุกใหญ่ๆ ใส่ไว้
ครับ
ก็บ่ได้กินปลาแดกก็บ่มีเหื่อมีแฮงเด้
ว่าคือกันแหละครับ ผมคือกันล่ะ ผมคันว่า ผมคนโคราชมา เขาต้มปลาร้าไว้ บ่มีน้ำพริกนี่ก็บ่มีแฮงครับ
เออ บ่กินข้าวบ่มีแจ่วแหม มันเข้าเส้นเลือดแล้วปลาแดก
ครับ กลับบ้านนี่ไม่ได้เลยครับ ผมต้อง อย่างน้อยก็ต้องต้มไว้ครับ เป็นน้ำพริก ต้มใส่หม้อไว้
บ่มีดอกกระเจียวบ่เฒ่า อีแม่เราบ่ได้ไปกิน
ดอกดินนั่นบ่ มีมั้ง เดี๋ยวบ่ น่าสิมีอยู่
ตอนถุงเพิ่น
พอละ เดี๋ยวรอแป๊บนึง